สวัสดีครับวันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องตัวแปรสุ่มนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เราจะมาเขียนตารางแจกแจงความน่าจะเป็นกันในวันนี้นะครับ มาต่อกันในตัวแปรสุ่ม x นะครับเราจะมาดูสัญลักษณ์ที่เราจะเห็นกัน ต่อจากนี้นะครับก็คือตัวนี้ครับ px เท่ากับ x นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามี x เล็ก x ใหญ่ตรงนี้ยังไงนะครับเดี๋ยว จะเขียนให้ดู อีกทีหลังจากนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ px เท่ากับ x ตัวนี้นะครับ x ใหญ่ก็เป็นตัวแปรโดยปกตินะครับส่วน x เล็กเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขนะครับตัวเลขที่เราจะต้องหา มาแทนนะครับตัวเลขตรงนี้นะครับ x ใหญ่ก็คือเป็นตัวแปรสุ่มที่เราเรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะครับก็คือสิ่งที่โจทย์เขาต้องการ ถามถึงนะครับ นะครับ ตัวอย่างครับ หากโยนเหรียญ1อัน3ครั้งนะครับให้ x เป็นจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะต้อง ตีความ ตรงนี้ออกมา ให้ออกมาอยู่ในรูป sample space ให้ได้นะครับ sample space โยนเหรียญ1อัน3ครั้งมี sample space ทั้งหมดกี่เหตุการณ์นะครับตรงนี้ให้ s แทนเป็น sample space นะครับคือเหตุการณ์ทั้งหมดซึ่งทุกคนน่าจะสามารถเขียนออกมาได้นะครับก็คือให้ s แทน เหตุการณ์ที่ขึ้น หัวนะครับ t แทนเหตุการณ์เหรียญขึ้นก้อยนะครับ h h h หมายความว่า ก็คือทั้ง3ครั้งขึ้นหัวทั้ง3ครั้งเลยนะครับ h h t ก็ไล่ไปครับครั้งที่1ครั้งที่2ขึ้นหัว ส่วนครั้งที่3ขึ้นก้อยนะครับ S G S ก็สลับไปคือขึ้นหัวครั้งที่1ขึ้นก้อยครั้งที่2แล้วก็ขึ้นหัวครั้งที่3ก็ไล่ไปทุก เหตุการณ์ที่มันจะเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับในการโยนเหรียญ1อัน3ครั้งมีทั้งหมดนับดูครับมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับ ก็จะได้ทั้งหมด8เหตุการณ์นะครับอันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมด sample space คราวนี้ โจทย์ให้ตัวแปร x ตัวแปรสุ่ม x มาว่าแทนจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวเราก็พิจารณาทั้งหมด8เหตุการณ์นี้ครับว่า มันมีจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวเนี่ยเกิดขึ้นในแต่ละเหตุการณ์เนี่ย มีจำนวนครั้งเป็นเลขอะไรบ้าง นะครับเป็นเลขอะไรบ้างตัวแรกเลยครับ h h h ขึ้นหัวทั้ง3ครั้งแสดงว่า x เท่ากับ3นะครับ x เท่ากับ3 h h t ตัวที่2ขึ้นหัว2ครั้งแสดงว่า x เท่ากับ2เราก็ไล่ไปครับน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 ับดูจนถึงตัวสุดท้าย t t t ไม่มี h เลย ไม่ขึ้นหัวสักครั้งเลยแสดงว่า x เท่ากับ0แสดงว่า x ค่า x ตัวนี้ที่เป็นไปได้นะครับ มันจะเป็นได้0 1 2 3นะครับ เป็นได้ทั้งหมด4เลขนี้นะครับ4เลขนี้อ่ะเราก็มาพิจารณาแต่ละเลขครับตัวแรกเลย x เท่ากับ0ครับ X เท่ากับ0ความน่าจะเป็นที่เหรียญไม่ขึ้นหัวเลยนะครับความน่าจะเป็นตรงนี้มาทบทวนกันหน่อยครับความน่าจะเป็นสูตรคือ PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับซึ่งตรงนี้เราหาตัว sample space มาแล้วแล้วก็นับทั้งหมดมีทั้งหมด8เหตุการณ์ตัวนี้ NS เท่ากับ8ง่ายๆเลย NS เท่ากับ8 NE คือจำนวนเหตุการณ์สมมติว่าเราจะหาความน่าเป็นที่เหรียญไม่ขึ้นหัวเลยเราก็ไปดูว่าเหตุการณ์ที่เหรียญไม่ขึ้นหัวเลยเนี่ยที่ x เท่ากับ0เนี่ย มันมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับ ไม่ขึ้นหัวเลยก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ขึ้นหัวเลย T T T มีทั้งหมด1เหตุการณ์ ความน่าจะเป็นมันก็คือ1ส่วน8นั่นเองครับ1ส่วน8 NE ส่วน NS ต่อไปครับที่ x เท่ากับ1ความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัว1ครั้งเราก็ไปดูครับความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัว1ครั้งมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ ขึ้นหัว1ครั้งก็จะมีตรงนี้ ทั้งหมด3เหตุการณ์ดังนั้นความน่าจะเป็นคือ3ส่วน8ไล่ไปครับ ที่ x เท่ากับ2ความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัว2ครั้ง มันก็จะมีอยู่ตรง นี้เห็นไหมครับ ขึ้นหัว2ครั้งก็จะมีทั้งหมด3เหตุการณ์ก็เป็น3ส่วน8ความน่าจะเป็นนะครับ สุดท้ายนะครับที่ x เท่ากับ3ก็คือขึ้นหัวทั้ง3ครั้งเลยนะครับก็คือตัวนี้ตัวเดียว h h h มีแค่เหตุการณ์เดียวก็เป็นความน่าจะเป็นได้1ส่วน8นั่นเองนะ เมื่อเราได้ ความน่าจะเป็นของแต่ละเหตุการณ์นะครับทั้งหมดนี้แล้วเราก็เอามาเขียนให้อยู่ในรูปตาราง แบบนี้ครับ เป็นตารางแสดงค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะครับ ที่เป็นไปได้นะครับก็คือที่ x เป็น0เมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับได้1ส่วน8ที่ x เป็น1 3ส่วน8ที่ x เป็น2 3ส่วน8ก็ที่ x เป็น3 1ส่วน8ก็เขียนมาเป็นคู่ๆในรูปตารางนี่คือตารางแสดง การแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับของตัวแปรสุ่ม x ที่เราหาค่ามา เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเขียนให้อยู่ในรูปฟังก์ชันนะบางทีเราเจอโจทย์ให้เขียนอยู่รูปฟังก์ชันก็ง่ายๆครับก็คือ f 0ก็คือ ในกรณีที่ ไม่ขึ้นหัวเลยถูกไหมครับเมื่อกี้ที่เราหามาที่ x เป็น0ได้1ส่วน8ที่ x เป็น1 f 1ได้3ส่วน8ที่ x เป็น2 f 2ได้3ส่วน8ก็เขียนให้ครบทุกคู่ครับ f 3ก็1ส่วน8เป็นคำตอบตรงนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ที่เราอาจจะเจอนะครับ ในการตีความหมายสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ ตัวแรกเลย px น้อยกว่า 3 หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเป็นความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวน้อยกว่า 3 ครั้ง นะครับ x น้อยกว่า 3 เมื่อเราได้ตารางมาแล้ว เราก็มาดูพิจารณาตารางว่าที่ x น้อยกว่า 3 มี ค่า อยู่ ในตารางไหนบ้างที่ x น้อยกว่า 3 น้อยกว่า 3 ก็คืออะไรครับ x เป็น 0 x เป็น 1 x เป็น 2 ได้หมดเลย ดังนั้นเอามารวมกันให้หมดเลยครับ ตรงนี้ความน่าจะเป็นมันจะได้1ส่วน8บวก3ส่วน8บวก3ส่วน8ซึ่งมันจะได้7ส่วน8นะครับ px น้อยกว่า 3 อันที่ 2 ครับ px มากกว่าหรือเท่ากับ 2 หมายความว่าไงครับ หมายความว่าความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวมากกว่าหรือเท่ากับ 2 ครั้ง เราก็ไปดูในตารางครับที่เราเขียนมาสรุปมาเมื่อกี้ มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ครั้งแสดงว่าเป็น 2 ได้ถูกไหมครับ เป็น 2 ก็คือ3ส่วน8มากกว่าได้ มากกว่าก็คือ 3 ครั้งที่ x เป็น 3 1ส่วน8ก็รวมกันเป็น4ส่วน8เป็นคำตอบนะครับ ความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ 2 อันสุดท้ายครับ px มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 3 มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 3 แสดงว่าที่ x เป็น 2 เท่านั้น นะครับ ความน่าจะเป็นที่ x เป็น 2 ก็คือในช่องตารางนะครับ คือ3ส่วน8ก็จะเป็นคำตอบนะครับ px มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 3 นะครับ ตรงนี้ นี่คือสัญลักษณ์ที่เราอาจจะเจอนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับของตัวแปรสุ่ม นะครับ ซึ่ง เราจะเจอ ตัวแปรสุ่มนะครับ อยู่ 2 ชนิดนะครับที่เราเจอก็คือชนิดไม่ต่อเนื่องกับชนิดต่อเนื่อง ซึ่งเราจะมาเรียนในชนิดที่ไม่ต่อเนื่องก่อนนะครับ ไปดูที่ตัวอย่างนะครับ ให้ตัวแปรสุ่ม x คือผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าจากการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรง 2 ลูกพร้อมกัน 1 ครั้ง จงเขียนแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ในรูปตารางก็คือในแบบที่เราเขียนกันเมื่อสักครู่นะครับ ในรูปตารางนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะเอามาเขียนแบบนั้นได้นะครับ เราก็จะต้องรู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ถูกไหมครับ เราต้องการ sample space ทั้งหมดนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเขียนออกมาให้ได้ครับ S แทนปริภูมิตัวอย่างก็คือ sample space นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนเรียนมาแล้วนะครับ ในการทอดลูกเต๋า2ลูก 1 ครั้ง sample space ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทุกคนต้องเขียนออกมาแจกแจงได้นะครับ ตรงนี้ ไม่ยากเลยนะครับ ก็ s เท่ากับไล่ไปเลยครับ1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ก็ไล่ไป หมายความว่าไงครับ ก็คือลูกที่ 1 ได้ 1 ลูกที่ 2 ได้ 1ลูกที่ 1 ได้ 1 ลูกที่ 2 ได้ 2 ลูกที่ 1 ได้ 1 ลูกที่ 2 ได้ 3 ก็ไล่ไปอย่างนี้ครับ ไล่ไปให้ครบครับ มันจะได้ทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับตรงนี้ ถ้ายังไม่ลืมนะครับ ทุกคนต้องตอบได้จำได้ตรงนี้ Sample Space ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 36 เหตุการณ์ถูกไหมครับ 36 เหตุการณ์ แต้มบนลูกเต๋าที่จะเกิดขึ้น จนสุดตัวสุดท้ายคือ 6 6 นะครับ 6 6 ก็คือลูกที่ 1 เป็น 6 ลูกที่ 2 ก็เป็น 6 แต้ม 6 ทั้งคู่นะครับ คราวนี้เราจะมาพิจารณาตรงนี้ครับ Sample Space ทั้งหมด พิจารณาว่าตัวแปรสุ่ม x คืออะไรครับที่มันจะเป็นไปได้ ตัวแปรสุ่ม x ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นผลบวกของแต้มลูกเต๋า แล้วเขาก็พิจารณาครับว่าแต้มลูกเต๋าที่มันสามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างตัวแรกเลยที่มันจะเกิดขึ้นได้คือ 1 1 ซึ่งแต้มลูกเต๋าเป็น2ใช่ไหมครับไล่ไปครับ 1 2 ก็คือแต้มเป็น 3 1 3 ได้ 4 1 4 แต้มได้ 5 1 5 แต้มได้ 6 1 6 แต้มได้ 7บรรทัดต่อมา 2 1 แต้มได้ 3เราก็จะสังเกตไหมครับ แต้มมันก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้แต้มมากที่สุดที่เป็นไปได้คือเท่าไหร่ครับ เราก็ไปดูตัวสุดท้ายครับ 6 6 แต้มได้ 12 แต้มนะครับอันนี้คือแต้มมากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ ในการทอดลูกเต๋า2ลูกนะครับ คือได้มากที่สุดคือ 12 แต้ม ดังนั้นเราก็สามารถเขียนตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้นะครับ ตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ได้บ้างครับ ก็คือตั้งแต่2ถึง12 เลยไล่มานะครับ แต้มที่จะเป็นไปได้ เราก็จะเขียนได้แบบนี้ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไล่มาเลยครับ ได้ทั้งหมด เราก็มาพิจารณาแต้มแต่ละตัวฮะที่ x เป็น2เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ ที่ x เป็น2เนี่ยมันก็จะมีแค่เหตุการณ์เดียวคือ 1 1 ที่ x เป็น3ก็คือ 1 2 และ 2 1 2 เหตุการณ์นะครับ ที่ x เป็น4แล้วก็ไปดูว่าที่เราแจกแจงมาเมื่อกี้นี้มีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับ3เหตุการณ์ ที่ x เป็น5 4 เหตุการณ์ ที่ x เป็น6มีอะไรบ้างครับก็เขียนมานะครับ5เหตุการณ์ ที่ x เป็น7 6 เหตุการณ์นะครับ ตรงนี้ในความเป็นจริงก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาเขียนแจกแจงแบบนี้ก็ได้ครับเรานับจากตรงนั้นมาเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่เป็น ค่า ความน่าจะเป็นได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวอย่างแรกนะครับจะเขียนให้ดูก่อนว่าการแจกแจงออกมาเนี่ย แต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์บ้างนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาเหตุการณ์ทั้งหมดครับอันนี้เหตุการณ์สุดท้ายก็คือ แต้มลูกเต๋าที่ได้12แต้มนะครับ12แต้มก็คือ ทั้ง2ลูกออกมาเป็น6 6ทั้งคู่นะครับตรงนี้เราต้องเอาไปเขียน สิ่งที่สำคัญคือเอาเหตุการณ์ตรงนี้ไปเขียนเป็นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x แต่ละเหตุการณ์ให้ได้ ตัวแรกเนี่ยที่ x เป็น2ตัวนี้ครับที่ x เป็น2มันมีออกมาได้แค่เหตุการณ์เดียวคือ1 1ใช่ไหมครับ มันก็จะความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นมันคือ1ส่วน เหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรครับ36ใช่ไหมครับอันนี้เขียนคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปเขียนในตารางอีกทีหนึ่งเหตุการณ์ที่ x เท่ากับ3อย่างเงี้ยมันมี2เหตุการณ์ นะฮะก็2ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดคือ36ง่ายเลยครับที่ x เป็น4ก็มีทั้งหมด3เหตุการณ์นะเราไล่มาแล้วนะครับก็เป็น3ส่วน36ที่ x เป็น5ก็4ส่วน36ที่ x เป็น6นะครับ5ส่วน36ที่ x เป็น7ก็6ส่วน36ที่ x เป็น8 5ส่วน36ที่ x เป็น9 4เหตุการณ์ครับส่วน36ที่ x เป็น10 3ส่วน36ที่ x เป็น11ก็2ส่วน36ที่ x เป็น12ได้1ส่วน36นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับของการทอดลูกเต๋า2ลูกแต้มที่เป็นไปได้มีทั้งหมดเท่านี้ครับนี่คือการแจกแจง แล้วก็เอาตรงเนี้ยมาเขียนเป็นตารางออกมาเป็นคู่ๆว่าที่ x เป็น2เนี่ยได้ความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกมาเป็น ตารางนะครับ ที่ x เป็น2นะครับได้1ส่วน36นะครับที่ x เป็น3นะครับมันจะได้1ส่วน18ตรงนี้นะครับก็ เราสามารถตัดกันก่อนได้นะครับที่ x เป็น4ได้1ส่วน12ใช่ไหมครับ ที่ x เป็น5ได้1ส่วน9ใช่ไหมครับ ที่ x เป็น6ก็5ส่วน36ตัดไม่ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับที่ x เป็น7 1ส่วน6ที่ x เป็น8 5ส่วน36ที่ x เป็น9 1ส่วน9นะครับที่ x เป็น10 1ส่วน12นะครับที่ x เป็น11ก็ตัดแล้วได้1ส่วน18นะครับ ที่ x เป็น12ก็1ส่วน36ครบนะครับ ทุกตัวนะครับ นี่คือคำตอบครับนี่คือคำตอบ เป็นตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ซึ่ง x คือแต้มบนลูกเต๋านะครับซึ่งมันจะเป็นไปได้ก็มีแต้ม2ถึงแต้ม12เท่านั้นนี่คือทั้งหมดแล้ว ครบ โอเคครับต่อไปเรามา ดูตัวอย่างที่2ครับตัวอย่างที่2กำหนด x เป็นตัวแปรสุ่มแทนจำนวนลูกแก้วสีแดงที่ได้จากการหยิบลูกแก้ว3ลูกพร้อมกัน1ครั้ง จากกล่องที่มีลูกแก้วสีเหลือง3ลูกสีแดง5ลูกสีฟ้า4ลูกซึ่งลูกแก้วแต่ละลูกแตกต่างกัน นะครับก็เป็นโจทย์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับในเรื่องการหาความน่าจะเป็นนะครับ แต่ในเรื่องนี้เขาให้หาว่าตารางแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x พร้อมทั้งเขียนกราฟก็คือตาราง แบบตัวอย่างที่1เลยก็คือเราต้องหามาว่า เหตุการณ์ในตัวแปรสุ่ม x เนี่ยตัวแปรสุ่ม x คืออะไรเนี่ยหามาทั้งหมดว่ามันมีออกมาเป็นเท่าไหร่ได้บ้างนะครับ ในคำถามที่2คือให้หา p x มากกว่า0แต่น้อยกว่าเท่ากับ2ก็ไม่ยากครับถ้าเราหาตารางมาได้แล้วเราก็พิจารณาที่ x มากกว่า0ก็คือที่ x เป็น1น้อยกว่าเท่ากับ2คือที่ x เป็น2แล้วก็เอามาบวกกันแค่นั้นเองครับไม่ยาก อ่ะตรงนี้ อันดับแรกเลยก็คือว่า ตัวแปรสุ่ม x เนี่ยเขาต้องการลูกแก้วสีแดงครับลูกแก้วสีแดง ลูกแก้วสีแดงซึ่งลูกแก้วสีแดงมีอยู่กี่ลูกครับมีอยู่5ลูกมีอยู่5ลูก และการหยิบลูกแก้วในครั้งนี้นะครับเขาหยิบลูกแก้ว3ลูกนะครับ พร้อมกัน1ครั้ง3ลูกพร้อมกัน1ครั้ง แน่นอนครับค่า x ที่เป็นไปได้ ลองพิจารณาดูก็จะเป็นอะไรได้บ้างครับ เคยสอนไปแล้วในคลิปแรกนะครับในการหยิบลูกบอลลูกแก้วอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ x เป็น0หมายความว่าไงครับหมายความว่าหยิบไม่ได้เลยหยิบลูกแก้วสีแดงไม่ได้เลยนะครับมีอยู่5ลูกนี่หยิบไม่ได้เลยเป็นสีอื่นหมดเลยนะครับเหลือง3ฟ้า4เนี่ย หมดเลยนะครับ ที่ x เป็น1ก็คือใน3ลูกนี้มีสีแดงอยู่1ลูกที่ x เป็น2คือใน3ลูกนี้มีสีแดงอยู่2ลูกที่ x เป็น3คือทั้ง3ลูกที่เราหยิบมาเนี่ย เป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ก็จะมีได้ทั้งหมด4ตัวเลขนี้นะครับตัวแปรสุ่ม x 4ตัวเลขนี้เราก็จะมาหาค่า x แต่ละตัวที่ x เป็น0เนี่ยในกรณีที่หยิบลูกแก้วสีแดงไม่ได้เลยเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็พิจารณาแต่ละเหตุการณ์ดูนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยที่เราจะต้อง ตอบได้ทุกคนนะครับตรงนี้ การสุ่มหยิบลูกแก้ว3ลูกพร้อมกัน1ครั้งวิธีการหายังไงครับง่ายๆเลย ถ้าเรามานั่งแจกแจงนี่ก็คือคง มันจะเยอะมากนะครับเขาไม่นิยมการเขียนแจกแจงนะครับในการหยิบ ลูกแก้ว3ลูกแล้วมันมีทั้งหมดกี่ลูกครับลองนับสิสีเหลือง3ลูก แดง5ลูกฟ้า4ลูก รวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ12ลูกหยิบ3เราจะใช้ตัวนี้ครับ CNR 12 เลือก 3 นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ทุกคนน่าจะคุ้นชินดีนะครับเรียนมาแล้วในเรื่องความน่าเป็น นี่คือจำนวน sample space นะครับก็คือเหตุการณ์ทั้งหมด คือไม่สนใจว่าจะหยิบได้สีอะไรบ้างนะครับแต่สุ่มหยิบมา3ลูกเนี่ยจากทั้งหมด12ลูกเนี่ย ปนกันบ้าง เป็นสีเดียวกันบ้าง อาจจะแดงหมด ฟ้าหมดเหลืองหมดหรือผสมกันแล้วแต่หมดเลยก็คืออันนี้คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันสามารถเป็นไปได้คือ12เลือก3คราวนี้เราจะมาพิจารณาตัวแรกเลย นะครับตัวแรกเลย ก็คือที่ x เป็น0ที่ x เป็น0หมายความว่าไงครับหมายความว่าหยิบสีแดงไม่ได้เลยหยิบสีแดงไม่ได้เลยไม่ได้เลยก็จะเขียนออกมาเป็นความน่าเป็นได้เท่านี้ครับ ตัวบนนี้ก็คือ NE นะครับ การหาเหตุการณ์ที่หยิบสีแดงไม่ได้เลยเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับตัวล่างนี้ง่ายครับเขียนให้ดูแล้วนะครับตัวล่าง คือ NS ตามสูตรเลยนะครับ ความน่าจะเป็นคือ NE ส่วน NS NS หาง่ายสุดนะครับ12เลือก3คราวนี้วิธีการหา12เลือก3หายังไงนะครับทบทวนให้ดูคร่าวๆอีกทีนะครับเผื่อบางคนหาไม่ได้นะครับ12เลือก3ตัวนี้ มันจะเขียนอยู่ในรูป factorial ครับในการหา factorial 12 เลือก 3 หมายความว่าตัวเลขข้างบนคือ 12 ก็ใส่ 12 fact ครับ ส่วนตัวล่างเป็นเลข 3 ใช่ไหมครับก็ใส่3 fact แต่ตัวล่างมันจะมีตามสูตรแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คู่กันนะครับเมื่อใส่ตัวล่างเป็นเลข 3 ใช่ไหมครับเป็น3 fact แล้วก็ใส่เพิ่มอีกตัวครับก็คือเอาตัวบนลบตัวล่าง 12 ลบ 3 ได้9 fact คู่กันครับเป็น3 fact คูณกับ9 fact แล้วเราก็หาค่า ซึ่งการหาค่า factorial ก็คือการคูณเลขไล่ลงไปจนถึง1นะครับ12เนี่ยครับเป็นเลข12 fact ใช่ไหมครับก็จะเป็น12คูณ11คูณ10คูณ9แต่เรื่อง factorial ที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับง่ายๆเลยเราสังเกตว่าข้างล่างมันมีเลข9 fact ใช่ไหมครับเราจะไม่ไล่จนถึง1เราจะไล่แค่9 fact พอแล้วเราก็หยุด นะครับแล้วเราก็ เอามาตัดกันนะครับ ตัวนี้ ตัดกัน ปั๊บ9 fact 3 fact 3 fact ก็ไล่เป็น3คูณ2คูณ1นะครับซึ่ง3 fact เนี่ย ถ้าใคร ทำโจทย์บ่อยๆก็จะรู้ว่ามันมีค่าเท่ากับ6ถูกไหม3คูณ2ได้6ถูกไหมครับ3 fact 3 2 6ก็ตัดเลยครับ6 1 6 6 2 12มันจะเหลือข้างล่าง1นะครับตัดเรียบร้อยข้างบนเนี่ยเหลือ2คูณ11คูณ10ซึ่งมันจะได้220บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมในกรอบสี่เหลี่ยมมันได้44มันเกิดจากการไปตัดจากตัวบนครับ ตัวบนเนี่ยมันจะเป็นเลขที่ มากกว่า7แล้วมันก็มาตัดข้างล่างกับ220มันเลยได้คำตอบเป็น44ถูกไหมครับมาดูข้างบนคร่าวๆครับข้างบนคร่าวๆหายังไง เอาตัวแรกก่อนครับ5เลือก0ง่ายๆก่อน5เลือก0หายังไง5เลือก0ง่ายมากครับ ก็ข้างบน5 fac ใช่ไหมครับข้างล่างก็เป็น0 fac และอีกตัวหนึ่งคู่กันก็คือบนลบล่าง5ลบ0ได้5 fac ซึ่ง0 fac มีค่าเป็น1นะครับ และ5 fac ก็ตัดกันมันก็ได้1อยู่ดีแสดงว่า5เลือก0เนี่ย ตัวแรกเนี่ยครับได้1อ่ะตัวที่2 7เลือก3 7เลือก3ก็7 fac ข้างล่าง3 fac นะครับคูณกับ อีกตัวหนึ่งคือบนลบล่าง7ลบ3ได้4 fac เราก็แจงออกมา7คูณ6คูณ5คูณ4 fac ซึ่งข้างล่าง3 fac คูณกับ4 factorial 4 fac ตัด3 fac ได้6ใช่ไหมครับตัดเหลือ35นะครับ35เห็นไหมครับ ข้างบน35ข้างล่าง220มันก็เลยเอา5มาตัดได้7ส่วน44เป็นคำตอบในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ นี่คือ กรณีแรกนะครับ ในการหาความน่าจะเป็น ที่ x เป็น0ก็คือหยิบลูกแก้วสีแดงไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยเป็นสีอื่นหมดเลยนะครับตรงนี้ลืมอธิบายตรงนี้เป็นนิดนึงครับ5เลือก0ตัวนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่ามันมีเห็นไหมครับมีสีแดง5ลูกนะครับ สีแดง5ลูก เลือก0ก็คือหยิบไม่ได้เลยหยิบไม่ได้สีแดงเลยนะครับ7เลือก3ตัวนี้มาจากไหนครับมาจากสีเหลือง3ลูกกับสีฟ้า4ลูกนะครับรวมเป็น7ลูกนะครับสีเหลือง บวกสีฟ้า ก็คือเงื่อนไขแรกตรงนี้ก็คือที่ x เป็น0หมายความว่าไม่ได้สีแดงเลยก็คือ5เลือก0แสดงว่าก็ต้องเป็นสีอื่นเท่านั้นสีอื่นก็คือมีสีเหลือง3ลูกกับสีฟ้า4ลูกก็เอามารวมกันเลยครับ จะมีกี่สีไม่รู้อะที่ไม่ใช่สีแดงนะเอามารวมมาให้หมดครับอันนี้รวมกันเป็น7ลูกก็เป็น7แล้วก็หยิบออกมา3ก็เป็น7เลือก3แล้วตรงนี้เราก็คำนวณตามนี้ออกมาครับอ่ะลองไปดู เหตุการณ์ที่2ครับเหตุการณ์ที่2คือที่ x เป็น1ก็คือหยิบได้สีแดง1ลูกนะครับก็ลักษณะจะคล้ายๆกับในกรอบตัวนี้เลย ครับสีแดง1ลูกก็คือ5เลือก1นะครับนี่ครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้ สีแดง5ลูกหยิบมา1ลูก คราวนี้หยิบได้สีแดงมา1ลูกแล้วมันจะเหลืออีกกี่ลูกครับที่ต้องหยิบได้ก็คือ เหลืออีก2ลูกถูกไหมครับเพราะว่าครั้งนี้หยิบลูกแก้วทั้งหมด3ลูกนะครับดังนั้น ใน สีเหลืองเนี่ยกับสีฟ้าเนี่ย ที่มันมีทั้งหมดอยู่7ลูกเนี่ย มันก็จะหยิบได้ อีกแค่2ลูกเท่านั้นก็เลยเป็น7เลือก2นะครับเป็น7เลือก2ส่วนตัวล่างก็คือ sample space ครับ12เลือก3เหมือนเดิมคำนวณแบบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะคิดค่าออกมาตรงนี้ได้21ส่วน44ก็คือมันก็ตัดลงมาได้เท่านี้นะครับก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าไอตัวบนเนี้ยเนี่ยคำนวณตามด้านบนเลยว่าได้เท่าไหร่ส่วนตัวล่างเนี่ยมันได้220อยู่แล้วนะครับเราก็มาตัดกันได้21ส่วน44โอเคครับต่อไปไปดูที่ x เท่ากับ2ครับ ที่ x เท่ากับ2ก็คือสีแดง5ลูกหยิบได้2ลูกก็คือเป็น5เลือก2ถูกไหมครับแสดงว่าเหลืออีกกี่ลูกครับเหลืออีก1ลูกที่จะหยิบได้คือสีอื่นก็คือเป็นสีเหลืองกับสีฟ้านะครับมีทั้งหมด7ลูกก็หยิบมา1ลูกก็หารด้วย sample space ก็คือ12เลือก3ก็เหมือนกันครับคำนวณออกมามันจะได้14ส่วน44ครับตัดแล้วนะครับสุดท้ายครับกรณีสุดท้ายก็คือเป็นสีแดงทั้ง3ลูกเลยสีแดง5ลูกนะครับหยิบมา3ลูกนั่นหมายความว่าสีอื่นเป็นไปไม่ได้เลยก็คือไอ้สีเหลืองนะครับกับสีฟ้าทั้งหมด7ลูกก็คือไม่หยิบไม่ได้เลยก็คือเป็น0 7เลือก0นะครับตรงนี้ก็คำนวณออกมาก็ได้2ส่วน44ตัดแล้วนะครับเมื่อได้ความน่าจะเป็นทั้งหมดของเหตุการณ์นะครับตัวแปรสุ่ม x ในการหยิบลูกแก้วสีแดงตรงนี้ออกมาทั้งหมดนะครับเราก็เอามาเขียนให้อยู่ในรูปตารางทั้งหมดนะครับก็จะได้ x เป็น0 7ส่วน44ที่ x เป็น1ได้21ส่วน44ที่ x เป็น2ก็14ส่วน44ตรงนี้ยังตัดกันได้อยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็พยายามเขียนให้ส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายในคำตอบที่2เดี๋ยวต้องมาบวกกันอีกทีหนึ่งนะครับที่ x เป็น3ก็2ส่วน44ตรงนี้สังเกตนะครับผลรวมทั้งหมดนะครับในการหาการแจกแจงความน่าจะเป็นมันจะได้เท่ากับ1นะครับผลรวมทั้งหมดเพราะเรารวมเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับโอเคครับเราก็มาหาคำตอบในข้อที่คำถามที่2ต่อนะครับก็คือเขาถามว่าความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า0แต่น้อยกว่าเท่ากับ2ก็หมายความว่าที่ x เท่ากับ1บวกกับที่ x เท่ากับ2นั่นเองนะครับความน่าจะเป็นก็เอาในตารางนั้นเลยครับมาบวกกันมันก็จะได้คำตอบนะครับในข้อที่2นี้ว่า35ส่วน44เป็นคำตอบนั่นเองครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเขียน ตารางแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะ เขียนกันได้ ลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูครับ